ไหนหมูบอกตัวเท่านี้
มาอีกแล้วไอ้เฮียมาเป็นก้อนเลยตอนนี้
ตัวใหญ่นะครับ
ไม่ได้มาล้มแล้วมาเป็นก้อน
โอ้ยแม่ง
มาพี่เดี๋ยวเข้าไปเข้าพร้อมกันนะ
แม่งตดมีกากด้วย
แม่งไม่ได้มาตลมแล้ว
ตดมีกาก
แม่งไม่ได้มาตาลมไอ้สัตว์เลยแม่งหัวจะออก
หัวโผล่เลยตดหัวขี้เลยว่ะ
ตอนนี้กินแม่งคมคอเลย
ตอนดึงวินอ่ะขมิบมันไม่ติดมือ
ปอนลืมตา
เอานิ้วติดมันต้องขมิบตูดใช่ไหม
ต้องปิ๊บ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 
เชื่อมครั้งเดียวคือใช้ตลอดชีวิต
โอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวมัน
ไอ้นิสัยขับแบบเมื่อกี้นี่เบาๆหน่อยนะไปไหนอะเบาๆเบา
พี่ตะบานรู้อะไรเลย
อบรมอบรม
เงี้ยเนี่ย
แต่ครอบตูดเลยมันต้องเดินเข้าไปดี
เฮ้ยแจ็คแล้วตอนแกเหินฟ้าแกเปิดวิดีโอไว้เปล่า
มันหลอกสติ๊กเกอร์ซะนี่
เฮ้ย
ตกเลย
ตอนล้อแบบลอยขึ้นมาแบบเนี้ย
เหลือสองล้อ
ไม่ต้องไปให้ใครเราสองคนเลยก็ได้
เฮ้ยใช่เปล่า
เดี๋ยวกูจะแย่เดี๋ยวกูจะแย่เอา
ให้ข้าเดินตัดน้ำแข็งบ้างเถอะ
เฮ้ยเด้มีเสียงเว้ยมีเสียง
มีแข่งใจด้วย
มึงเปิดเพลงแต๊ดแต๊ดได้เลยเนี่ยเวลาลุกขึ้นมึงเปิดเพลงได้เลยเนี่ยไอ้เงี้ยขาอย่างเงี้ยเลย
น้องชายเริ่มข้ามร่องนี้มาแล้ว
เฮ้ยมึงบอกให้
วินอยู่
วินอยู่เดี๋ยวก็ถึง
ถ้าแม่งมาผ่านรอบเดียวแล้วมึงเสร็จแน่นี่มึงกำลังยิ้มอยู่นะมึงใจเย็น